สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับหน่วยล่างนะคะ ทั้งหมดห้าสูตรของเรานะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติดและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับหน่วยล่างนะคะห้าสูตรนะคะดับเกินเก้าปีนะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะเราได้เลขดับนะคะที่ศูนย์ สอง สี่ หกนะคะเพราะว่านะคะแอดก็คาดเดานะคะว่าหน่วยล่างงวดที่ผ่านมานะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะก็เลยเลือกนะคะตัวที่เป็นเลขคู่นะคะมาให้เพื่อนๆทั้งหมดเลยนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่สองหนึ่งนะคะสำหรับอ่าหลักหน่วยนะคะก็คือหนึ่งนะคะเราได้เลขดับสี่ตัวนะคะก็ดับผ่านนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับศูนย์นะคะผ่านนะคะสูตรที่สองดับสองผ่านนะคะสูตรที่สามดับสี่ผ่านนะคะสูตรที่สี่ดับสี่ผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่ห้านะคะดับหกผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตรของเรานะคะเรามาดูกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วนะคะสองร้อยยี่สิบเก้างวด สูตรเราใช้ร้อยบนสามครั้งสิบบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง และบวกข้างที่สามตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะดับที่แปดสูตรที่สองนะคะดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบเก้างวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักพันสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่แปด ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะ เจ็ดบวกแปดนะคะไม่ใช่เจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้านะคะดับที่ห้านะคะ สูตรที่สามนะคะดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบสามงวด สูตรเราใช้หลักแสนร้อยบนสี่ครั้งสิบบนหน่วยบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สามศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกสาม เท่ากับห้านะคะดับที่ห้านะคะสูตรที่สี่นะคะดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบสองงวดสูตรเราจะใช้หลัก หมื่นสามครั้ง หลักพัน ร้อยบนสามครั้งสิบบนหน่วยบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าคงที่สามเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสาม เท่ากับหนึ่งนะคะเราจะได้นะดับ หน่วยล่างในสูตรที่สี่นะคะดับที่หนึ่งสูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบแปดงวดสูตรเราใช้หลักหมื่นสามครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่หก เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกนะเท่ากับสามนะเราได้เลขดับนะหลักหน่วยในสูตรที่ห้านะคะดับที่สามครบแล้วนะคะทั้ง ห้าสูตรนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะดับที่แปดดับที่ห้าชนกันสองสูตรนะคะดับที่หนึ่งแล้วก็ดับที่สามนะ ดับหน่วยล่างนะแปด ห้า หนึ่ง สามนะคะสำหรับ ดับหน่วยล่างนะคะห้าสูตรของเรานะคะ ถ้าตัวไหนนะที่ติดดับนะแล้วไปชนกับตัวเด่นที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ให้เลือกเล่นไปนะคะอย่าตัดทิ้งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยมาตัวที่แอดอยากให้เพื่อนๆนะคะ อ่าอย่าเพิ่งนะคะตัดทิ้งนะคะก็คือสามนะคะเพราะว่าสามเนี่ยติดเด่นนะคะจากปักอ่าหลักนะคะที่เป็นสูตรเก่าของเรานะคะก็ให้เลือกไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะส่วนตัวไหนนะคะที่ไปชนกับ ที่เพื่อนๆชอบก็ให้เลือกเล่นไปนะคะ การที่เราจะ ใช้เลขดับเนี่ยก็เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะถ้าเพื่อนๆต้นทุนน้อยเนี่ยเลขดับนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์ตัดสินใจนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนในการซื้อนะคะ เลขดับนะคะเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องอ่านำไปใช้ก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยจะเหลือนะคะที่เป็นยังแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับเลขดับนะคะก็จะเป็นดับสิบล่างนะคะดับล่างทุกหลักนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงให้นะคะดับล่างทุกหลักงวดนี้เดี๋ยวแอดจะทยอยลงให้นะคะก็จะเหลือดับสิบล่างดับล่างทุกหลักนะคะแล้วก็จะเป็นดับบนทุกหลักนะคะแล้วก็ดับสิบหน่วยบนนะคะเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยตัวเล็กนะคะแข่งกีฬาสีนะคะคืนนี้เนี่ย ถ้าแอดเอ่อ ไม่ไม่หลับ ไม่หลับไปก่อนนะคะคืนนี้เนี่ยน่าจะได้ทำคลิปตอนกลางคืนนะคะเพราะว่าวันศุกร์ตอนเช้า กีฬาสีนะคะก็จะไม่ได้ทำคลิปช่วงกลางวันให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมาติดเสาร์อาทิตย์อีกตัวเล็กไม่ได้ไปโรงเรียนก็ทำคลิปไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาติดนะคะที่ส่งสูตร วี หนึ่ง วี สอง อีกนะคะก็จะ อ่าอาจจะช่วงนี้เนี่ย อาจจะลงคลิป ห่างหายกันไปนะคะยังไม่ได้ลงต่อเนื่องให้นะคะ จะต้องเสร็จภารกิจจากการ ที่ส่งสูตร วี หนึ่ง วี สอง เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วก็จะเป็นการนะคะทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะยาวต่อเนื่องแบบนี้นะคะก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ติดตามแนวทางนะคะก็สามารถนะกดติดตามไว้ได้นะคะเรามีแนวทางนะคะหลากหลายนะคะให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะส่วนสมาชิกคนไหนที่ สนใจสมัคร วี สอง นะคะในงวดนี้ก็มีคนสนใจติดต่อเข้าไปหลายคนนะคะแล้วก็สมัครเพิ่มหลายคนนะคะถ้าสนใจนะคะก็สามารถนะคะอ่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ไลน์นะคะจะเป็นมีกันนะคะห้าแปดสามสองหนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆสามารถนะอ่าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะถ้าสนใจนะคะอ่าสมัคร วี ไอ พี นะคะแต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะสมัครก็ได้นะคะไม่สมัครก็ได้นะแอดไลน์มาพูดคุยกับแอดก็ได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ